อี เอส จี ไม่ใช่เรื่องไกลตัว
สามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่พื้นฐาน อี เอส จีไปจนถึงแนวทางในการปรับกลยุทธ์
อืม สวัสดีคุณผู้ฟังทุกคนนะคะ วันนี้อยู่กับเฟิร์นนะคะศิรัทยาอิสระภักดีค่ะ
แล้วก็อยู่กับน้ำนะคะ น้ำธนทรการนิสากรค่ะ
อืมสวัสดีน้องน้ำด้วย
สวัสดีด้วยนะคะ
สุภาพมากนะคะ ทีนี้วันนี้เราจะมาคุยกันนะคะ
ค่ะ
ในประเด็นที่ต้องบอกว่าหลายคนอยากรู้นะคะ แล้วก็เป็น อี พี สุดท้ายแล้วด้วยนะคะ ของ Ready Set Go Podcast ค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราก็พาไปดูกิจกรรมมากมายนะคะ รวมถึงฟังก์ชันต่างๆ ที่ผู้ลงทุนเองนะคะ ก็จะสามารถศึกษาเพิ่มเติมก่อนจะตัดสินใจลงทุนหรือว่าระหว่างการลงทุนด้วย บริษัทจดทะเบียนเองนะคะ ก็สามารถมาใช้เครื่องมือเหล่านี้ได้ด้วยค่ะ
ค่ะ ก็ยินดีมาก ๆ เลยนะคะ ที่เราจะได้มาพูดคุยกันนะคะ ใน Ready Set Go Podcast ในวันนี้ แล้วก็เราจะมา อี พี สุดท้ายนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกัน
อืม
แล้วก็จะพาทุกคนไปรู้จัก SET ESG ค่ะ
อืม
ซึ่งจาก อี พี ที่แล้วนะคะ ที่เราพูดถึง SET Awards กันค่ะ ก็จะมีแกนหนึ่งนะคะพี่เฟิร์นที่จะพูดถึงในเรื่องของความยั่งยืนค่ะ
อือหือ อืม
ซึ่งก็มีหลากหลายรางวัลด้วยกันเลยนะคะ แสดงว่าทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยต้องเห็นความสำคัญนะคะ แล้วก็ให้การสนับสนุนนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความยั่งยืนอย่างแน่นอนนะคะ
อืม
ใน อี พี นี้ค่ะ น้ำก็เลยจะมาพูดคุยนะคะ เกี่ยวกับเรื่อง SET ESG ด้วยกัน ซึ่งถ้าเราพูดถึงธุรกิจนะคะ
อือหือ
แล้วก็เรื่องราวในการเติบโตสู่อนาคตเนี่ยบอกได้เลยว่า อี เอส จี เนี่ยเป็นสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้เลยล่ะค่ะ
จริงๆ อี เอส จี เนี่ยเชื่อเหลือเกินว่าทุกคนได้ยินมาหลายปีแล้วเนอะน้องน้ำเนอะแต่ว่าวันนี้ก็จะมาเจาะลึกในรายละเอียดให้เพิ่มมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
ในทีละคำทีละประเด็นเลย E ก็คือ environment นะคะ แล้วก็ S ก็คือ social responsibility ส่วน G ก็คือ governance เดี๋ยวให้น้องน้ำเริ่มก่อนจากตัว E อืม
ได้เลยค่ะ ก็อย่างตัวแรกนะคะ ก็คือตัว E นะคะ environment นะคะ ก็จะเราจะมองในเรื่องของกิจกรรมหรือธุรกิจของบริษัทที่ต้องไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมค่ะพี่เฟิร์น
อืม
ดังนั้นนะคะ บางครั้งที่ธุรกิจมีความเกี่ยวข้องนะคะ ในเรื่องของการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ก็ต้องมีการเตรียมการ หรือมีกระบวนการในการดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมตามไปด้วยค่ะ
ค่ะ
แต่อย่าเพิ่งตกใจนะคะ เพราะว่าบางกิจการก็อาจจะบอกว่า เอ๊ะ แต่ว่าธุรกิจของเราเนี่ยต้องใช้ทรัพยากรธรรมชาติ
อ่า
จำนวนมากเลย และแบบนี้เนี่ยเราสามารถดำเนินธุรกิจตามแกนนี้ได้หรือเปล่านะคะ
อือหือ
ก็ต้องบอกว่านี่คือความจำเป็นของธุรกิจนี้เลยค่ะที่ถ้าเป็นธุรกิจที่ต้องใช้ทรัพยากร
อืม
แต่เราสามารถพิจารณาได้ว่าบริษัทนั้นๆเนี่ยใช้ทรัพยากรอย่างไรค่ะ เช่นมีการบำบัดน้ำเสียก่อนที่จะปล่อยสู่แหล่งน้ำธรรมชาติหรือเปล่า
อืม
มีการใช้ทรัพยากรเท่าที่ได้รับอนุญาต หรืออยู่ในขอบเขตที่ได้รับอนุญาตจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไหมนะคะแล้วก็มีระบบป้องกันฝุ่นละอองแพร่กระจายนะคะ
อืม อ่า
หรือมีระบบในการดูแลทรัพยากรในระบบนิเวศใกล้เคียง
อืม
พวกนี้นะคะพี่เฟิร์นก็ถือว่าเป็นมาตรการในการดูแลสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจทั้งนั้นเลยค่ะ
อ่าจริงๆแล้วถือว่าสำคัญมากเลยเรื่องนี้
ใช่ค่ะ แล้วก็สำหรับสิ่งแวดล้อมนะคะ ไม่เพียงแต่ต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามมาตรฐานนะคะ หรือตามกฎหมายที่กำหนดไว้เท่านั้นนะ แต่ต้องดูแลสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนด้วยค่ะ
อืม
เพราะว่าอะไรนะคะ เพราะว่าถ้าสิ่งแวดล้อมเนี่ยได้มีการฟื้นฟู
ค่ะ
ก็จะสามารถส่งผลระยะยาว แล้วก็สามารถส่งผลกระทบเนี่ยได้เป็นวงกว้างได้ด้วย
อืม อืม
ไม่ใช่เพียงแค่ธุรกิจของตัวเอง แต่ยังสามารถส่งต่อไปในเรื่องของ สังคมโดยรอบนะคะ
อือหือ
สังคมโลก แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นทรัพยากรที่สามารถหมุนเวียนใช้ในธุรกิจ สภาพอากาศมลพิษต่างๆ ก็สามารถส่งผลต่อธุรกิจทั้งสิ้นเลยค่ะพี่เฟิร์น
อืมค่ะ
ฉะนั้นเนี่ยถ้าในตัวธุรกิจเองนะคะ แล้วก็รวมถึงผู้ลงทุนเองนะคะ จึงต้องดำเนินไปในเรื่องของการคำนึงเรื่องสิ่งแวดล้อมในภาพใหญ่
อืม
เพราะว่าถ้าหากธรรมชาติของเราอยู่รอด ปัจจัยอื่นๆ ในแกนอื่นๆ ก็จะมีโอกาสอยู่รอดเช่นเดียวกันค่ะพี่เฟิร์น
อ่า นี่แค่เรื่องเดียวเองนะคะ ก็คือเรื่องของ
แค่เรื่องเดียว
environment นะคะ หรือว่าสิ่งแวดล้อม แต่ว่าสำคัญมากจริงๆนะคะ เรื่องที่สองพาไปดูตัว S กันบ้างนะคะ social responsibility ตัว S เนี่ยจริงๆก็คือความรับผิดชอบต่อสังคมที่เกี่ยวข้องกับเรานะคะเฟิร์นขอแบ่งเป็นสามมิติแล้วกัน
ค่ะ
ส่วนแรกเลยคือเราต้องป้องกันก่อน เพราะว่าการทำธุรกิจเนี่ยมีส่วนเกี่ยวข้องกับสังคมโดยรอบอยู่แล้วนะคะ เราจะป้องกันชุมชนอย่างไรที่เราจะไปเกี่ยวข้องกับเขานะคะ ให้เขาได้รับผลกระทบน้อยที่สุด อันนี้คือส่วนแรกเลยส่วนที่สองป้องกันแล้วต้องดูแลด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
จะได้ดำเนินธุรกิจไป พร้อมกับให้ชุมชนเนี่ยสามารถที่จะมีความสุขกับการที่องค์กรเอง โรงงานเอง ธุรกิจเองเข้ามาดำเนินธุรกิจในส่วนของชุมชนของเขานะคะ และส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือต้องรับผิดชอบ ในกรณีที่ถ้าธุรกิจของเราเนี่ยนะคะ
อืม
หรือว่าอุตสาหกรรมของเราไปกระทบกับชุมชนกับคนในพื้นที่นั้นๆเนี่ยเราต้องรับผิดชอบต่อสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างจริงใจด้วยนะคะ
อืม
ซึ่งเฟิร์นเชื่อว่าสิ่งที่จะทำให้เรื่องของ social responsibility สำเร็จได้ต้องมีความจริงใจ ต้องตอบโจทย์ความต้องการของคนในชุมชนจริงๆ แล้วก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องเพื่อให้เกิดผลยั่งยืนในระยะยาวด้วยค่ะ ซึ่งจริงๆก็มีหลายมิตินะคะที่สามารถทำได้ เราก็เห็นบรรดาบริษัทจดทะเบียนเอง หรือแม้แต่บริษัทขนาดกลางขนาดเล็กเองที่เขาต้องไปในชุมชนต่างๆ ก็ร่วมมือกันแล้วก็ช่วยกันทำในหลายด้านทีเดียวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจัดกิจกรรมสร้างงานสร้างรายได้
ค่ะ
การนำวัตถุดิบของชุมชนเนี่ยมาต่อยอดธุรกิจให้เขาเองเนี่ยสามารถที่จะขยับขยายโอกาสในการเติบโตได้
อืม
ซึ่งบรรดาบริษัทต่างๆเนี่ยก็อาจจะทำในหลายรูปแบบ ซี เอส อาร์ ที่เราได้ยินกันหลายๆปีที่ผ่านมาก็เป็นหนึ่งในนั้นด้วยค่ะอืม
ค่ะ ก็เหมือนที่พี่เฟิร์นบอกใช่ไหมคะ ป้องกัน
อืม
ดูแล แล้วก็รับผิดชอบ เอ่อครบเลยทั้งสามอย่างนะคะ
ใช่
เรามาดูกันที่ตัวสุดท้ายกันค่ะพี่เฟิร์น
ค่ะ
ก็คือตัว G นะคะ ตัว G ก็คือมาจากคำว่า governance ค่ะ ซึ่งคำว่า governance นะคะ ไม่ได้หมายความว่าเรื่องของความโปร่งใสในการทำงานของผู้บริหารเนี่ยเพียงอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ
อืม
แต่เราต้องดูในเรื่องของภาพรวมขององค์กรด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่น บทบาทและการทำงานในระดับของกรรมการนะคะ แล้วก็การสร้างระบบในเรื่องของ Check and Balance ในองค์กร
อืม
รวมถึงระบบการทำบัญชีด้วยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็รวมไปถึงขั้นตอนในอื่นๆเลยที่เกี่ยวข้องกับการบริการของลูกค้า
อือหือ
คู่ค้าหรือการทำงานในองค์กรนะคะ ซึ่งตัวของผู้บริหารเองนะคะ ก็ต้องเป็นคนที่มีความโปร่งใส
อ่า
ประวัติดี แล้วก็ไม่มีเรื่องเสื่อมเสียมาก่อนเป็นต้นนั่นเองค่ะ
ค่ะ อ่ะสำคัญมากเลยเพราะเขาเป็นแม่ทัพขององค์กรเลยนะคะ จะพาองค์กรไปในรูปแบบไหน จะโตได้แบบยั่งยืนหรือเปล่านะคะผู้บริหารเนี่ยสำคัญนะคะ รวมถึงระบบต่างๆด้วยเช่นกันนะคะ
ค่ะ
อี เอส จี เนี่ยน้องน้ำหลายคนชอบบอกว่ามันเป็นการเพิ่มงานหรือเปล่า เพิ่มต้นทุนหรือเปล่า ต้องบอกว่าถ้าคิดแบบนั้นเนี่ยนะคะอาจจะไม่ถูกต้องนะเพราะจริงๆแล้วธุรกิจทุกธุรกิจเนี่ยอยากเติบโต
อืม
อยากที่จะโตได้ทุกๆปี แล้วก็โตแบบยั่งยืนด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเราทำทั้ง E ทั้ง S ทั้ง
ค่ะ
G เราก็ได้รับการยอมรับจากทั้งชุมชน จากคนทั่วไป จากผู้ลงทุน ธุรกิจเราก็เติบโตได้นะคะ แล้วก็ยั่งยืนด้วย ที่สำคัญที่สุดนะคะ เหมือนกับการคบคนเลยค่ะ เวลาเราจะเลือกธุรกิจเนี่ย ต้องเป็นคนดีนะคะต้องเป็นคนมีน้ำใจ
เป็นยังไงคะ อืม
แล้วก็ไม่คิดที่จะคดโกงด้วย ถ้าเราเจอคนแบบนี้เราก็อยากคบด้วยเนาะ
ค่ะ
เช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
เวลาเราทำธุรกิจกับใคร เขารู้สึกว่าเราเป็นธุรกิจแบบนั้น เขาก็อยากจะสนับสนุนเราให้โตได้แบบระยะยาวด้วยล่ะค่ะอืม
ถ้าเป็นคนก็รู้สึกว่าอยากจะคบกันไปนานๆนะคะ เพราะว่านอกจากจะรักเราแล้วรักโลกด้วย <laughs> แล้วก็ที่น่าสนใจนะคะ
อืม ใช่
ทางตลาดหลักทรัพย์เองนะคะ ก็ช่วยผลักดันแล้วก็ส่งเสริมเรื่องนี้ด้วยเช่นกันค่ะพี่เฟิร์น
อืม
โดยทางตลาดหลักทรัพย์นะคะ ก็มี SET ESG Academy อ่านะคะ
อืม
ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมความรู้ อี เอส จีให้สำหรับทุกๆคนในตลาดทุนเลยค่ะ
อ่า อ่า เพราะหลายคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ย อี เอส จี เป็นเรื่องยากหรือเปล่าแต่ว่า
แล้วจะหาข้อมูลได้จากไหน
ใช
อ่า
่ Academy มีครบเลยใช่ไหมน้องน้ำ
ใช่เลยค่ะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราอยากจะฟังถึงตรงนี้แล้วก็รู้สึกอยากจะไปเปิดเว็บไซต์นะขออนุญาตพูดสักนิดนึงแล้วกันนะคะ
อืม
ก็สามารถเข้าไปตามกันดูได้นะคะ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เซ็ต ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช เซ็ต ขีด อี เอส จี ขีด อะคาเดมี่ ค่ะ
อืม
บอกเลยว่าถ้าใครกำลังมองหาแหล่งข้อมูลเกี่ยวกับ
ค่ะ
อี เอส จี นะคะ ที่นี่ที่เดียวจบค่ะ
ครบเลยนะคะจริงๆแค่
ครบเลย
search คำว่า SET ESG Academy ขึ้นมาเลยนะคะอยู่บนลิงก์แรกสุดเลยกดเข้าไปได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้ถามว่าแล้วตัว SET ESG Academy มีอะไรต้องบอกว่าเยอะมากนะคะ อย่างแรกคือมีมาตรฐานแล้วก็แนวปฏิบัติด้านความยั่งยืน เพราะว่านิยามความยั่งยืนแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นมันต้องมี
ค่ะ
standard นะคะว่ามันหมายความว่าอะไร แล้วก็อะไรที่จะเป็นการบอกได้นะคะว่าองค์กรนั้นทำตามหลักความยั่งยืนที่แท้จริงนะคะ นี่คือส่วนแรกเลย ส่วนที่สองก็คือเป็นห้องเรียนด้านความยั่งยืนเพราะอย่างที่บอกว่าทุกคนก็อยากจะทำให้ธุรกิจตัวเองเติบโตอย่างยั่งยืนนะคะ
อืม
แต่ว่าก็ต้องมี
ค่ะ
guideline ด้วย ห้องเรียนนี้ก็จะช่วยส่งต่อความรู้นะคะ แล้วก็ทำให้ทุกองค์กรเดินหน้าสู่ อี เอส จี ได้อย่างถูกต้องนะคะ สามก็คือมีเกณฑ์ด้วยค่ะสำหรับการประเมินแล้วก็ตัวชี้วัดความยั่งยืนนะคะ จะได้รู้ว่าเอ๊ะแล้วในเชิงเปรียบเทียบล่ะบริษัท
ค่ะ
A บริษัท B ความยั่งยืน เกณฑ์ไหนจะเป็นหลักนะคะ ให้รู้ว่าใครยั่งยืนมากน้อยต่างกันอย่างไรนะคะ แล้วก็สุดท้ายเลยคือเทรนด์ต่างๆที่เกิดขึ้น เพราะว่าเรื่อง อี เอส จี ไม่ใช่เรื่องที่โดดเด่น แล้วก็สำคัญในประเทศไทยเท่านั้นนะคะทั่วโลกให้ความสำคัญกับเรื่องนี้
อืม
มี showcase ดีๆ
ค่ะ
น่าสนใจประสบความสำเร็จแล้ว หรือว่ามีความท้าทายอะไรเกี่ยวกับความยั่งยืนบ้าง ก็จะอยู่ในตัว SET ESG Academy นะคะ แบ่งเป็นหมวดหมู่ให้เรียบร้อย ไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะข้อมูลเยอะๆแบบนี้จะไปหายังไงนะคะ
ค่ะ
ไป search ได้เลยนะคะ ทั้งบรรดาผู้ประกอบการนะคะ ที่ทำบริษัทจดทะเบียนก็ได้นะคะ หรือแม้แต่ผู้ลงทุนเองนะคะ ในมุมของผู้ลงทุนเราอยากรู้อะไรก็ได้ บุคคลทั่วไปก็มีรวมถึงนักวิเคราะห์แล้วก็ผู้แนะนำการลงทุนที่อยากจะนำข้อมูลเหล่านี้ไปส่งต่อให้กับผู้ลงทุนของเราก็ได้เช่นกันค่ะ
ค่ะ ใช่เลยค่ะพี่เฟิร์น เพราะไม่เพียงแต่บริษัทจดทะเบียนเท่านั้นนะคะ
อืม
ที่ต้องเรียนรู้ปรับกลยุทธ์ และแนวทางปฏิบัติสำหรับการดำเนินธุรกิจตามหลัก อี เอสจี
อืม
แต่ทุกๆคนในตลาดทุนด้วยค่ะ ต้องเรียนรู้และปรับตัวตามกันไปด้วยค่ะ
เช่นเดียวกับผู้ลงทุนนะคะพวกเราเองจริงๆเนี่ยก็เป็นผู้ลงทุนด้วยเหมือนกันนะคะจะโดยตรงก็คือซื้อหุ้นโดยตรงโดยอ้อมผ่านกองทุนรวมผ่านกองทุนสำรองเลี้ยงชีพผ่าน เอส เอส เอฟ อาร์ เอฟ อะไรก็ตามแต่นะคะเราก็ควรเรียนรู้เรื่อง อี เอส จี ด้วยเหมือนกันเพราะอย่าลืมนะคะว่าถ้าธุรกิจโตได้อย่างยั่งยืนนะคะเศรษฐกิจของประเทศเราก็ขับเคลื่อนได้แล้วก็ที่สำคัญตัวเราเองในฐานะคนที่อยู่ในหนึ่งหน่วยของเศรษฐกิจเองก็จะได้รับอานิสงส์จากการเติบโตอย่างยั่งยืนด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นผู้ลงทุนก็ต้องศึกษาเรื่องนี้ด้วยนะคะ
ค่ะ โดยรูปแบบของการเรียนรู้นะคะ ก็จะมีหลากหลายเลยค่ะพี่เฟิร์นมีทั้งเป็นเรื่องของบทความขนาดสั้น
อืม อืม
ไปจนถึงบทความยาวให้อ่านกัน
ค่ะ
ก็ถ้าพี่เฟิร์นเป็นสายอ่านก็สามารถอ่านได้เลยได้หมดเลยใช่
อ่า ได้หมดเลยแล้วแต่ชอบอ่า
รวมไปถึงในเรื่องของบทเรียนแบบ e-learning เป็นรูปแบบของวิดีโออ่านะคะ
อ่า ค่ะ
ซึ่งไม่ว่าใครนะคะ ก็สามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็เข้าใจได้ไม่ยากเลยค่ะ
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเมื่อทุกส่วนนะคะ ในตลาดทุนเนี่ยมีความเข้าใจในเรื่องของ
อือหือ
อี เอส จี แล้วก็เห็นเป้าหมายตรงกันแล้วเนี่ยการปฏิบัติไปสู่เป้าหมายเพื่อความยั่งยืนเนี่ยก็ถือว่าอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมเลยค่ะทั้งหมดนี้นะคะก็เพื่อพอร์ตที่เติบโต
อ่ะ อืม
ธุรกิจที่เติบโตรวมไปถึงตลาดทุนไทยที่เติบโตไปด้วยค่ะ
ถูกต้องค่ะต้องโตไปด้วยกันนะคะจะได้โตไปได้ไกลกว่านั่นเองน่าสนใจมากๆเลยนะคะสำหรับเรื่องของ อี เอส จี นะคะเป็นเทรนด์ที่เอื้อต่อทั้งผู้ลงทุนเอื้อต่อทั้งกิจการที่จะดำเนินธุรกิจให้เติบโตได้อย่างยั่งยืนในระยะยาวด้วยค่ะน้องน้ำ
ใช่ค่ะพี่เฟิร์นแล้วก็ SET อี เอส จี Academy ตรงนี้นะคะ สามารถเรียนรู้ได้ตั้งแต่พื้นฐาน อี เอส จีไปจนถึงแนวทางในการปรับกลยุทธ์
อืม
แล้วก็แนวทางปฏิบัติสำหรับธุรกิจได้ด้วยนะคะ
ค่ะ
พร้อมกับข้อกำหนดแล้วก็หลักเกณฑ์ต่างๆที่ทางเซ็ตเตรียมพร้อมไว้ให้กับบริษัทจดทะเบียนค่ะ
อืมหลายคนฟังถึงตรงนี้นะคะก็บอกว่าเฮ้ยมันเป็นเรื่องของบริษัทใหญ่อย่างเดียวหรือเปล่านะจริงๆไม่ใช่เลยทุกคนควรมีส่วนร่วมด้วยกันทั้งนั้นนะคะเพราะว่าอย่างที่บอกไว้ อี เอส จี เป็นเรื่องของเราทุกคนเราอยู่บนโลกอ่ะเราก็สัมผัสได้อยู่แล้วว่าเรื่องของ
อืม
governance นะคะหรือว่าบรรษัทภิบาลเนี่ยสำคัญแค่ไหนเราสัมผัสได้แล้วว่าโซเชียลมีผลกับชีวิตเราอย่างไรเราสัมผัสแล้วว่าสิ่งแวดล้อมที่เปลี่ยนไปโลกที่ร้อนขึ้นมันกระทบกับชีวิตเราในหลายมิติยังไงบ้างนะคะดังนั้น
อืม
อี เอส จี ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเป็นเรื่องของทุกคนจริงๆจะเป็นผู้ลงทุนจะเป็นนักวิเคราะห์ผู้แนะนำการลงทุนหรือแม้แต่บริษัทจดทะเบียนนะคะก็สามารถไปเรียนรู้ได้ไปนับหนึ่งด้วยกันได้นะคะที่ SET อี เอส จี Academy Search ดูเราสามารถที่จะคลิกเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ของตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเลยค่ะน้องน้ำ
ค่ะ แล้วก็ในมุมมองบางคนนะคะ อาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องง่าย แต่ก็ไม่ยากเกินไปกว่าที่เราจะได้เรียนรู้ แล้วก็เติบโตไปอย่างมั่นคงนะคะไปกับ
อืม
SET อี เอส จี ค่ะ แล้วก็สำหรับวันนี้นะคะ น้ำแล้วก็พี่เฟิร์นนะคะ ก็ต้องขอลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ได้รับฟังมาตลอด หก อี พีนะคะก็อย่าลืมนะคะ
อืม
นำอาวุธนะคะ ที่พวกเราได้ติดให้พร้อมในทุก อี พี เนี่ย ไปลองใช้เพื่อที่เราจะได้รับคมกันอยู่ตลอดนะคะและเพื่อให้ทุกก้าวของเรานะคะ
ค่ะ
สามารถเติบโตได้อีกนาน และก็มั่นคงค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ